สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกทุกคนเนาะ มาตามต่อลาวสตาร์ของเนาะลาวสตาร์วันนี้ผิดหวัง เดี๋ยว เอฟ ซี ขั้นเขามันก็เขาครับว่าเขาตัวเดียวมันก็ว่าเขาบางทีแบบนี้เสียลาวสตาร์ ผิดหวังมื้อนี้ว่าเป็นหยังมื้ออื่นเอาไหม อื่นก็มาคือเก่าโศกหมันคือเก่า วันนี้ผิดหวังอย่างแรง พรุ่งนี้ก็บ่พลาดเลยที่ ถ้าพลาดมันก็มาหลายมือแล้วเนาะ ที่จริงมัน เลขอันที่มันออกมามือนี้นะลาวสตาร์นะ ว่ามีในสูตรจักตัว พูดถึงว่าสูตรเชียงเชียนเศร้าได้นี่ ถ้าวิ่งมันมีอยู่ ให้ไปตามสูตรเนาะอีกซี่เนาะเอาคำนวณไปตามสูตร มันก็มีผิดมีถูกแล้วมันหลายวันแล้วที่มันเข้ามา พรุ่งนี้บ่พลาดมืออื่น มืออื่นก็พรุ่งนี้บ่พลาดเด้อลาวสตาร์ วิ่งหกกับเก้าฟันหกอะไรซี่มืออื่น ห่อนอีกทีเอ้ยห่อนผักสุดยอดเลย มันเป็นตะยั่ว กินยากินน้ำ มันเป็นไรลิตรแล้ว ขอถูกเลขจากสุดหนึ่งกับกลับบ้านดอก เอฟ ซี สุดใหญ่กลับบ้านดอก ใช่แล้ว มันมาหลายมือมันวนอยู่นี่สุดใหญ่นี่ สิรวยพร้อมกันแล้วครับ เอฟ ซี เราจะรวยพร้อมกันนะ เอฟ ซี เอ้ย เอาแคปหน้าจอด้วย เอฟ ซี เด้อ เขาจะไปลงทางช่อง YouTube ทางไลน์เขาก็ส่งให้เดี๋ยวเขาสิ เอาให้ครบสูตรเลย เอฟ ซี มักอันใดเข้ามาในกลุ่มแล้วบอกมาเด้อสิมักหวยใดบอกมา เสียนสุสิจัดให้ เอาสุดท้ายขอ เอฟ ซี เฮาโศกมานำกันกับลาวสตาร์ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเนาะ โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปังสวัสดีครับผม